สุขภาพล้วนๆนะครับ และแค่หยอดท้ายว่าถ้าสนใจเรื่องของสุขภาพที่ดี เดี๋ยวมาคุยกับทีมงานว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีอะไรแค่นั้นเองจบ แล้วก็ก่อกำเนิดได้
ครับผมขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับในในอีกคำถามหนึ่งคุณหมอในฐานะที่คุณหมอเป็นเป็นเป็นผู้บริหารของบริษัทด้วยอยากทราบทิศทางของบริษัทนิดนึงว่าตอนนี้ปีนี้ปีหน้านี้ทิศทางเป็นยังไงเพราะหลาย ๆ คนที่เหมือนทั้งท่านหมอขวัญก็ดีท่านพี่ใจก็ดีกับป้าก็ดีคนนี้เขาก็ผ่านมาหลายตัวแล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งเขาก็กลัวว่าพอได้เริ่มทำพอสักพักก็หายไป
ครับ คือต้องเรียนนี้ว่าอย่างน้อยจุดจุดที่เราเจอเนี่ย เราผมก็อยู่ในวงการมาประมาณยี่สิบปีนะต้องบอกว่าเมื่อก่อนพี่ตกหลุมพรางตรงนี้ว่าเราอยากได้บริษัทใหม่ๆบริษัทที่ไม่มีใครทำแต่ปัญหาพอเราเจอบริษัทใหม่ๆไม่มีใครทำก็คือว่าเราอาจจะเข้าไปทำได้หกเดือนปีหนึ่งสองปีแล้วบริษัทก็หายไปก่อนเราก็เบื่อไงที่ต้องมาสร้างถูกไหมในที่สุดผมก็เลยเริ่มคุยกับทีมว่า เอ้ยบริษัทเนี้ยมันยี่สิบสองปีมันไม่หายแน่แหละมันอยู่ที่เราจะทำไหวหรือเปล่าอยู่ที่เราแล้วตอนนี้พอเข้าไปดูเหมือนที่บอกว่า หนึ่งเวลาเราถามว่าเราจะเลือกบริษัทไหนเราก็ตอบว่าหนึ่งบริษัทมั่นคงไหมบริษัทนี้มั่นคงแน่นอนยี่สิบสองปีผลิตภัณฑ์ดีไหมโคตรดี แผนการตลาดดีไหมดีกว่าแอมเวย์แน่นอนอัดเสียงไว้ว่าถูกไหมดีกว่าแอมเวย์แน่นอน แอมเวย์ทำไมทำได้หมื่นล้านต่อปีได้แล้วบริษัทอย่างเงี้ยที่มันแผนดีกว่าแอมเวย์แน่นอนอ่ะได้รายได้แน่นอนทำไมมันจะทำไม่ได้สุดท้ายมันก็เหลือแค่ที่ผมมองว่าอะไรที่มันทำให้แฮปปี้มันยี่สิบสองปีแล้วมันไม่พุ่งขึ้นไปเพราะว่านี่คือจุดอ่อนของเขาก็คือว่าเขาทำการตลาดแบบเขาไม่มีระบบ แต่พวกผมอ่ะมีระบบ ผมเก่งเรื่องผลิตภัณฑ์ทีมงานที่ผมมีอยู่ตอนนี้เก่งเรื่องการฝึกอบรมมากถ้าเราได้เข้าไปอบรมที่ที่เกาะยอที่ผ่านมาอาจารย์ตำราอาจารย์ฉลาดเนี่ยเป็นปรมาจารย์ที่เก่งเรื่องการฝึกอบรมฉะนั้นเราเลยมองว่าถ้าเราเริ่มเอาคนของเราที่เรามีอยู่จับกับทีมงานที่เรามีอยู่แล้วเอาระบบเข้าไปจับ เราอาจจะเป็นเต่า แต่เราเป็นเต่าที่เราเดินไม่หยุดเราจะเข้าสู่เส้นชัย ทีมออนไลน์ที่เราเห็นหวือหวามันอาจจะเป็นกระต่ายถูกไหมครับดูหวือหวาแต่ผมเชื่อว่ากระต่ายถ้าเขาไม่มีแรงฮึดเขาอาจจะถอย แต่พวกเราอ่ะเราจะเติบโตได้ฉะนั้นพอผมเก็ตนี้ผมถึงเดินโดดเข้ามาทำพอเข้ามาทำปุ๊บ ผมก็ทำหน้าที่ในแง่ของเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ของบริษัทไปพร้อมๆกันแต่ขณะเดียวกันด้วยประสบการณ์ของเรามา ยี่สิบ ปีเนี่ย บริษัทก็เริ่มรู้ว่าผมมีประสบการณ์เรื่องของการขายตรงด้วยเพราะมีคนไปบอกบริษัทว่าหมอไม่ได้รู้เรื่องผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะหมอรู้เรื่องการตลาดด้วยปรากฏว่าบริษัทก็เริ่มมาสอบถามผมว่า เขาควรจะทำยังไงดีเขาอยากโตไงครับต้องเข้าใจว่าบริษัทยี่สิบกว่าปีเนี่ยมันมีผู้นำอ่ะเดินมาหาเขาเยอะถูกไหมครับแล้วก็แนะนำเขาเยอะว่าเขาควรจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาเชื่อทุกคนไม่ได้หรอกเพราะถ้าเขาเชื่อทุกคนน่ะ เขาจะต้องเปลี่ยนบริษัททุกวันถูกไหมครับเพราะคนนี้ก็จะแนะนำอย่างนี้คนนี้ก็แนะนำฉะนั้นเขาก็จะไม่เชื่อใครเพราะความไม่เชื่อเนี่ยเขาเลยเหมือนปกป้องตัวเองค่อนข้างเยอะมากไงครับแต่ผมเนี่ยพอเข้ามาอยู่ใน part ของการเป็นเหมือนกึ่งกึ่งพนักงานอยู่กับเขามาประมาณสักห้าหกเดือนเนี่ยเขาก็เริ่มเห็นว่าเราอะทำงานเพื่อบริษัททำงานเพื่อสมาชิกจริงๆแล้วพอเขารู้ว่าเรามีความรู้ทางด้านนี้เขาก็เริ่มมาปรึกษา ผมก็เริ่มให้ข้อมูลเขาหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ตอนนี้มันก็เลยเริ่มเริ่มเข้าที่ระบบต่างๆเนี่ยเริ่มเริ่มมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างเพื่อให้เอื้อกับคนเครือข่าย ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ ตำแหน่งสูงสุดที่เราจะซื้อได้ในในบริษัทนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนถ้าตีเป็นเงินเนี่ยก็ตีว่าประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาท ซึ่งผมก็คุยกับบริษัทว่าวันนี้ให้คนควักเงิน เจ็ดหมื่น กว่าบาทมันไม่ง่าย ทุกคนอยากควักไหมอยากควักทั้งนั้นแหละใครก็อยากได้ตำแหน่งสูงแต่จะเอาเงินที่ไหนมาภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ถูกไหมครับโควิดจะระบาดวันไหนยังไม่รู้เลยแล้วเขาจะเกิดความมั่นคงได้ยังไงบริษัทแล้วเขาจะทำไงบวก เอางี้มาให้คนเป็นสมาชิกเราก่อนอะไรก็ได้ พอเป็นสมาชิกเสร็จแล้วสมมุติเป็นตำแหน่งพันคะแนนแล้วกันซื้อเข้าตัวเองให้ครบพันละ แล้วไปแนะนำใครก็ได้ อีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนน เอามารวมกับตัวเองแล้วตัวเองก็ปรับขึ้นไปเป็นตำแหน่งสูงสุดโดยตัวเองไม่ต้องซื้อแต่เอาแรงเข้าไปแลกในการขายของไปแนะนำอะไรก็ได้ซึ่งบริษัทเขาก็เริ่มเก็ต เขาก็เริ่มเข้าใจบอกว่าเออมันเป็นไปได้วิธีนี้เริ่มเข้าใจ